อ่ะหนูต้องค่อยๆเดิน อ่ะ ไม่ลอยไม่ลอยละ
เธอไปติดแล้วอ่ะ
จระเข้ค่ะ
เนี่ยสัตว์น้ำ
อ่าอ่าเขาเขากำลังพรีเซนเตอร์
สัตว์น้ำไม่มีเลยอ่ะสัตว์น้ำที่อยู่ที่ตรงนี้ก็อยู่
อุ้ยร้องเสียงดัง เดี๋ยวคนมาเล่นแล้วเขาได้ยินเขาหนวกหูนะไม่เอานะอุ้ยระวังขาแล้วลูก ยกได้ไหมอ่ะยกอันเดียวลูกยกอันเดียว อ่ะอึบอึบอ่าอ่าระวังขาด้วยนะ เอออ่ะ up and down ฮึหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบอ่ะพี่พลอยเอาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอ้โหอ้าวอ่ะยกทีละอันเอาทำพร้อมกันอ่ะอ่ะทำพร้อมกันนะหนึ่งจ้า
แต่มันตั้งไม่ได้
น่าเห็นไหมตั้งไม่ได้
ตั้งไม่ได้เลย
ได้ไหมลูกเอาเดี๋ยวนะแป๊บนึงสองกิโลห้ายกได้เฉยอ่ะ อืมเจอ้าวแล้วทำไมลงอย่างนั้นล่ะ
ก็ตกก็ปล่อยเจ็บท้องเอง
อ๋อพลอยเจ็บท้องเอง
เจ็บท้องตอนนี้นะพ่อไปเจ็บท้องค่ะ
พลอยเจ็บท้อง
โอ้ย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 เข้ามา
One five
เออร้อน
six seven eight nine ten
เปล่า
เดี๋ยวยายจะวิ่งนะเอานะฮึบอือออกกำลังกายสักหน่อยสิโอ้โห ไม่ไปเลยอ่ะ น้อยนี่เดี๋ยวยายขึ้นไหม